กำลังเดินทางไป ชมรมคาวบอยสาขาสามนะครับ จุดนี้นะฮะโอ้โหมืดแล้วครับ เดินทางมาระหว่างทางแล้วนะครับ ก็ สำหรับ ที่ทำการชมรมคาวบอยสาขาสามนี่ก็อยู่ห่างจากลานคาวบอย ประมาณห้ากิโลนะครับ ประมาณห้ากิโล ก็โครงสร้างของชมรมคาวบอยก็แน่นหนานะครับแน่นหนาก็เรามีสมาชิกอยู่เยอะนะครับ มีที่ทำการก็สามสาขานะครับ สำหรับร้านนี้ก็จะเป็นผลพวงจาก การรวมตัวของของคาวบอยของเรานะครับเป็นชมรมได้นะครับมีที่ทำการทั้งสามที่นะฮะ นะครับ แล้วก็พยายามจะ สร้างบ้านแปลงเมืองให้ให้ wianghaeng ด้วยนะครับ โดยใช้สไตล์คาวบอยเป็นแกนนำนะครับทางแล้วนะครับ มาถึงบ้านปางฝอนะครับบ้านปางฝอก็ เป็นหมู่บ้านหนึ่งของ wianghaeng นะครับ ชมรมของเราอยู่ไกลหน่อยนะฮะเพราะว่า ชมรมของเราจะอยู่ลี้ลับนะครับอยู่บนเนินเขา เวลาซ้อมดนตรีดนตรีอะไรนี่จะได้ไม่รบกวนชาวบ้านเขานะครับ นะครับนี่ก็เดี๋ยวก็คงจะพบกับสมาชิกของเรานะครับวันนี้วันหยุดนะครับวันที่ สามธันวาคมนะครับไม่ใช่วันหยุดที่วันศุกร์วันศุกร์ตอนค่ำๆนั่นนะครับ พรุ่งนี้วันหยุดนะครับแล้วก็หลายคนก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็รอร่วมพิธีวันที่ห้าธันวาคมนี่นะครับก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เลย สังสรรค์ซะเลยนะฮะสังสรรค์ก็ซ้อมดนตรีไปในตัวนะครับรีแลกซ์ด้วยนะครับ ผ่านบ้านปางฝอแล้วนะครับก็ถึงตรงที่ ฐานของ พระบรมธาตุแสนไหนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับทางการชมรมของเราสาขาหนึ่งกับสาขาของนี่ สาขาสามนี่ เข้าที่เดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำศึกนะครับบ่อน้ำช้างศึกของพระนเรศวรนะฮะพรุ่งนี้เขาจะสมโภชกันนะครับ ก็ฉลองกันโอ้โหมืดครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวครับก็ถนนแคบครับ ขออนุญาตไม่ถ่ายทุ่งนานะฮะทุ่งนา เขาเรียกทุ่ง อะไรวะ ทุ่งดอนแก้วนะครับทุ่งดอนแก้วก็เป็นที่ถ้าตามตำนานก็คือเอ่อเป็นเส้นทางเดินทัพของพระนเรศวรนะครับท่อนทุ่งดอนแก้วนี่ก็ ทหารแสนนายนะฮะก็บรรจุได้นะครับตรงนี้นะครับทุ่งกว้างมากครับ สองข้างทางจะมีกองฟางอยู่นะครับ เนี่ยฮะ กำลังปลูกกระเทียมกันนะครับกำลังลงกระเทียมกันเสร็จจากหน้านาก็ปลูกกระเทียมนะครับ ทำการเกษตรทั้งปีนะครับที่นี่นะฮะ ที่ wianghaeng ครับ รายได้ดีครับของชาวบ้านครับ อ่าอยู่แบบพอเพียงนะครับแต่ว่าทำมาหากินทั้งปี เสร็จจากหน้านาก็ก็เป็นกระเทียมจากกระเทียมแล้วก็เป็นพริกนะครับ ทำทั้งปีไม่มีหยุดหย่อนนะฮะบางปีก็ปลูก ข้าวสองเอ่อสองครั้งนะครับ นี่ฮะรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดข้างทางนะมืดแล้วนะครับตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วนะครับ เรามาดูนากันนะครับ เราขับผ่านบ้านมหาธาตุนะครับบ้านธาตุบ้านสันติสุขนะครับนี่เป็นบ้านสันติสุขเป็น เป็นสาขาของบ้านมหาธาตุนะครับตอนนี้เข้าไปแล้วครับ อ่าทางเดียวกันกับสาขาหนึ่งกับสาขาสามนี่ใกล้กันนะครับ เรามีที่ซ้อมหรือว่าที่พบปะสังสรรค์กันถึงสามที่นะครับชมรมสำหรับชมรมคาวบอยของ wianghaeng นะครับ นี่นะครับผลพวงของการรวมกลุ่มกันนะครับ ใจไม่ถึงทำไม่ได้หรอกครับ <laughs> นอกจากไม่มีเพื่อนแล้วก็ไม่มีที่ทำการอีกต่างหากนะครับสำหรับที่ทำการก็เป็น อ๋อทำเลสวยครับอยู่บนเนินเขานะครับดูลงมาข้างล่างนี่ก็ จะเห็นวิว ทั้งทุ่งนาทั้งทิวเขาหมดเลยนะครับ ทางไปชมรม ได้บรรยากาศขุนเขาไหมครับ รอบๆเลยเป็นเขาทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับขึ้นไปนะครับเป็นถนนคสมครับคอนกรีตเสริมไม้ไผ่นะฮะ เมื่อก่อนไม่มีนะครับเมื่อก่อนก็เป็นดินแดงนะฮะเวลาฝนตกเลยขึ้นยากนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไป สาขา หนึ่งก็เลี้ยวขวานะครับสาขาสองโอ้ยดินแดงนะครับ สาขาสามก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับวันนี้เราจะไปสาขาสองนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนกันเป็นเป็นเป็นช่วงๆไปนะครับ วันนี้คงจะมีอะไรสังสรรค์มีอะไรคุยมีอะไรเล่นกันอีกแล้วนะครับก็คงจะ หลักๆก็โอ้ย โยกเหลือเกินครับ หลักๆก็จะเป็นร้านการเรื่องการเปิดร้านนะครับเปิดร้านคาวบอยเป็นหลักนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็นคาวบอยสีด้วยครับก็จัดงานคาวบอยสีเอาละถึงทางแยกแล้วครับผมจะเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วครับโอ้ย โอ้ย โอ้ครับมานานแล้วครับ เลี้ยวแล้วครับ นี่ครับไม่มีบ้านเลยนะครับ <laughs> ได้บรรยากาศของเอ่อ คาวบอยจริงๆครับสันโดษนะฮะสันโดษ ช่วย ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับไม่รบกวนใครนะฮะ ก็คือคาวบอยเป็นจรรยาบรรณของคาวบอยนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับนี่ครับ ถึงแล้วครับที่ที่ทำการ เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับสำหรับพักพวกเห็นไหมฮะรถเต็มแล้วนะครับ สามสี่คันนะครับห้าคันนะครับ นี่ครับ ทำการชมรม คาวบอยสามแล้วนะครับ อันนี้ รถของเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้าน ชมชมรมนะ นี่ฮะ บรรยากาศ บ้านไม้นะครับ ยังไม่เสร็จครับ สร้างอีกร้อยปีก็ไม่เสร็จครับบ้านหลังนี้ โอ้โหทางเดินมืดครับ มาแล้วครับ เจอแก๊งแล้วครับ เอานี่ครับนี่เป็นเครื่องเสียงของร้านคาวบอยนะครับ อันนี้ของหมอหนุ่ยหมอหนุ่ยนะครับ
อะไร
อันนี้นี่ของเก่านะครับ อันนี้ของเก่านะครับ เอามาปัดฝุ่นใหม่นะครับ โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย เอาอันนี้เอามาอันนี้มาบังอีกแล้วครับอันนี้ไอ้ มาสคอตของคาวบอยสาม อันนี้เราถ่ายบรรยากาศของ บริเวณด้านหน้าของ อที่ทำการชมรมนะครับ ที่เป็นสระน้ำครับ อันนี้ก็อะไรตุ๊กตานะครับ นะฮะมีโคมไฟด้วยครับตรงหัวเสานะครับ นี่ยังสร้างไม่เสร็จก็มี นะครับ นี่ก็ขึ้นบันไดแล้วครับ เป็นไงครับ ไม่ได้โม้เลยครับ นะครับนี่อาคาร นี่อาคารด้านหน้านะครับนี่ห้องด้านหน้าอันนี้ไว้รับแขกครับ ยังไม่สร้างไม่เสร็จเหมือนกัน อันนี้ที่ที่สังสรรค์นะครับเนี่ยสมาชิกกลุ่มคาวบอยของเรานะครับ นี่ด้านขวาก็จะเป็นที่ที่พักที่นอนอะไรต่างๆนะรับแขกได้ประมาณยี่สิบคนนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ โอ้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ด้านล่างนี่โอ้โหนี่อยู่บนเนินนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านสันติสุขที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เห็นไฟลิบๆอันนี้อันนี้สมาชิกของคาวบอยทั้งหลายนะครับอันนี้นักร้องนำนะครับอันนี้ป๋าป๋าปี้หันหลังให้นะครับเห็นง่อนนะครับ อันนี้ผู้จัดการวงครับ อันนี้น้องน้องเปียนะครับน้องเปียที่นักร้องนำนะครับ โอ้ อันนี้นักร้องนำคนใหม่ของเรานะครับ ฉายาอย่างก็ฉายาอะไรนะ โอ้ไอ้แซบนะครับฉายาไอ้แซบนะครับ <laughs>
คนนี้เหรอขอแจมด้วยคน
อ๋อคนนี้นักร้องหญิง <laughs> นักร้องหญิงคนใหม่เอาข้าวให้หมาก่อนนะครับ เราพาไปเที่ยวข้างในบ้านนะครับ อ๋ออันนี้คาราโอเกะเป็นเรื่องเด็กๆไปนะครับ ใครก็มีครับ แต่สไตล์คาวบอยไม่มีนะฮะ โอ้อันนี้อะไรเอ่ยมีโคมนะครับ นี่ภายในบ้านเขานะครับ ดูไหมครับเป็นออกแบบ อันนี้ประตูด้านข้าง เข้าไปนะครับ นี่ฮะ สวยครับไม้นะฮะใครชอบสไตล์คาวบอยก็เป็นแบบนี้ อันนี้ที่รับแขกนะครับ อันนี้ผ้าห่ม ผมรับแขกได้ยี่สิบกว่าคนนะครับมาเลยฮะ ท้าให้มานะ นี่ก็ชั้นนะครับ นี่นี่ห้องนอนนะฮะห้องนอนนะเราไม่ไปดูห้องนอน <laughs> อันนี้ไปดูห้องน้ำดีกว่าครับ เปิดเลยครับห้องน้ำ นี่ครับมาถึงก็ ไปโถข้างหลังเป็นไม้นะครับ เนี่ยมีเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อนี่อ่างล้างหน้านะครับ สวยไหมครับ เป็นไงที่อาที่อาบน้ำเป็นไง นี่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่อาบน้ำโล่งๆนะครับเป็นกระจกครับ อันนี้ก็อ่าง น้ำครับ นี่มีที่นอนด้วยนะครับที่นอนอ่างอ่างนอนด้วยครับอ่างอ่างอาบน้ำนอน ครับ ว่าให้ยืนยันว่าเป็นของคาวบอยจริงๆนะครับ นี่ครับเป็นไงครับของจริงครับไม่ได้โม้เลยฮะ นี่ฮะเป็นไงครับการออกแบบสไตล์เป็นไงครับต้นไม้ครับ ต้นไม้ข้างๆนี่ข้างข้างล่างเป็นน้ำหมดเลยครับ สระน้ำครับ นี่ฮะ รกๆหน่อยไม่เป็นไรครับสไตล์คาวบอยเป็นอย่างนี้เลยฮะ ตอนนี้เป็นห้องครัวครับห้องครัวครับ ดอกไม้ดอกกล้วยไม้อะไรก็มีครับ ไม้ทั้งนั้นนะครับ อ่ะไหนๆก็มาแล้วไปดูห้องครัวซะหน่อย ห้องครัวก็ยังสร้างไม่เสร็จ นะครับ นี่ฮะ โล่งๆนะครับ โอ้โหโต๊ะไม้ นี่หลายตังหลายตัง นี่ครับ ธรรมชาตินะครับ อ้าวมีแมวอีกแล้วแมวหนึ่งตัวอาคาตุกะไปที่ไหนต้องมีอาคาตุกะต้อนรับนะครับ
ไปเลยนะ ตองจินลอย บอกเนี่ยยังสตองจินลอย
ตองจีร้อยคืออะไร
มันหัวจังหวะสตองจินลอยอ่ะ พยาธิอ่ะเป็นชื่อของพยาธิ
ภาษา ภาษา โอ้อันนี้โคไก่ปิ้งนะครับ อันนี้อย่างอันนี้ไก่ไก่ไก่ย่าง
ไก่ย่างข้างทาง
สุดกว่านั้นผมพยายาม เพราะผมชอบกินเพียว
โอ้อันนี้อันนี้เนี่ย
ร้านนั้นเนาะ
กุ้งกุ้งยำกุ้ง
ไม่ใช่อาหารเป็นพิษ
นั่นอะไรวะคั่วอะไรวะ
เพื่อลดปีกกันนะ
ไม่รู้จักก็เยอะเลยครับ เอานี่ครับนี่ครับ กำลังซ้อมนะครับ เขาได้เพลงเดียวแล้วครับเพลงนี้แหละ
เปลี่ยนสอบกับเดี๋ยวปีก